มันเป็นเรื่องของน้องฆ่าพี่สะใภ้และที่มันโหดร้ายก็คือคดีนี้อาจจะไม่ได้เป็นข่าวคึกโครมขึ้นมาเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเอาละอาจจะด้วยสถานการณ์อื่นๆเนี่ยนะฮะตอนที่ทางเจ้าที่ตำรวจเขาไปเจอเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของพี่สะใภ้ที่ตายเนี่ยเห็นบอกว่าชื่อว่าพี่สมจิตนะครับสุดถลวงเห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยถูกถูกลากเอาศพไปหมกในป่ากล้วยด้วยเหรอ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็คือทางด้านของนายคำหลวงเนี่ยหลังจากใช้จอบ
คำหลวงคือคนก่อเหตุ
ใช่คือคนคำแหงค่ะขออภัยคำแหงเนี่ยเขาเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เอาจอบทุบหัวพี่สะใภ้เสร็จก็ลากเอาไปไว้ที่บริเวณดงกล้วยจนกระทั่งสามีของผู้ตายเนี่ยมาเจอศพเนี่ยแหละค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านน้ำไคล้นะครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านแล้วก็หลังจากเกิดเรื่องเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะนายคำแหงอย่างที่บอกเป็นคนก่อเหตุโดยถามว่าปมโกรธเคืองคืออะไรที่ต้องเอาจอบไปสับหัวแล้วลากศพไปหมกอยู่ในดงกล้วยเขาคิดว่าป้าสมจิตเนี่ยพี่สะใภ้เนี่ยนะฮะเป็นคนที่ไปแจ้งจับเขาเรื่องยาเสพติดมันจะมีวงจรปิดเนี่ยนะฮะตอนที่ตำรวจเองเนี่ยขับรถเข้ามาเพื่อมาดูศพทางด้านป้าสมจิตที่ถูกซ่อนอยู่ในดงกล้วยตอน สิบโมงเช้าตำรวจขับมาในที่เกิดเหตุอันนี้ฮะ เดี๋ยวลองเปิดภาพที่เกิดเหตุคู่กันขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะหลังจากเกิดเรื่องตำรวจได้คุมตัวทางด้านของคำแหงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่วนปมที่ทำให้นายคำแหงเนี่ยโกรธเคืองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีภาพตอนจับตัวในคำแหงด้วยมั้งกับที่เกิดเหตุลองเปิดขึ้นมาหน่อยเพราะวันนี้เนี่ยทางด้านผู้ใหญ่บ้านวิสาครเล่าให้ฟังว่าในคำแหงห้าปีก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าถูกเอาไปบำบัดเรื่องยาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตและเพราะติดยามาก่อนหน้านี้และประกอบกับตอนที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะไม่ได้กินยาตามที่หมอสั่งจนกระทั่งปัจจุบันนายคำแหงเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีพี่ชายกับพี่สะใภ้คอยเอาข้าวเอาน้ำไปให้ที่บ้าน นายคำแหงเป็นคนที่หวงที่หวงทางเมื่อสัตว์เลี้ยงของพี่ชายและพี่สะใภ้ยังไก่ยังควายเข้าไปในเขตบ้านก็จะด่าพี่สะใภ้เป็นประจำแต่พี่สะใภ้ไม่มีการโกรธเคืองเพราะรู้ว่านี่คือความหลอนนายคำแหงมีอาการทางจิตอยู่แล้วส่วนแรงจูงใจที่จะฆ่าพี่สะใภ้น่าจะมาจากปัญหาภายในครอบครัว ส่วนผู้ใหญ่บ้านยังบอกกับเราว่านายคำแหงเนี่ยเวลาที่เจอเขาเนี่ยนะฮะเขาก็เหมือนปกติโดยทั่วไปยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวแต่กับคนในบ้านเขามักจะมีปัญหาด้วยฟังเสียงทางผู้ใหญ่บ้านวิสาครหน่อยฮะ
แต่ฮู้มาแกทำอยู่อิตาเลียนครับเพิ่งเข้ามาอยู่บ้านนี้ได้บ่กี่ปี ก่อนจะย้ายมาอยู่นี่ก็ก็ดีอยู่ทะเลาะเบาะแว้งนี่เป็นบางครั้งครับเนาะส่วนใหญ่นี่ก็ เวลา พี่ชายหรือ พี่สะใภ้เนี่ยเนาะแกจะห่วงของในบ้านเขาอ่ะ แกจะห่วงของในบ้านเพราะว่าส่วนใหญ่บ่ค่อยให้คนเข้าไป แกจะอยู่คนเดียวบ่ให้ใครเข้าไปในคุ้มบ้านเขา นายสมคิดหรือพี่สะใภ้เนี่ยเขาว่าเขามีมีที่ดินอยู่เนาะเขาก็เอาเอาไก่ไปเลี้ยงเนาะเอาไก่ไปเลี้ยงแล้วก็เอา ควายเนี่ยเนาะไปผูกไปมัดไว้ตรงนั้นแล้วก็ไอ้คำเนี่ยก็เป็นพื้นที่บ้านที่ติดกันที่เดียวกันคือว่าพี่ชายเขาแบ่งให้อยู่แต่ว่าในอาการของไอ้คำเนี่ยเป็นคนจิตเวชเนาะบางทีก็ เอาเอะอะโวยวายบางทีก็มกตัวอยู่ในบ้านแต่เรื่องสาเหตุที่ว่าจะทำร้ายนี่อันนี้อันนี้อ่ามันเกิดจากอย่างนี้ผมพอผมบ้านอยู่ไกลเนาะบ้านผมอยู่ไกลก็จะมีคนใกล้เคียงอาจจะรู้ดีกว่าผมอีกยังยังบ่แน่ใจเกิดจากอย่างเพราะว่าปกติเนี่ยนางม้าหรือนายสมคิดเนี่ยจะไปให้ในคะไปหาในคำทุกวันนะพอแกมีไก่มีวัวมีควายอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นครับเรื่องสาเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ผมบ่ทราบได้นะครับเพราะผมอยู่ไกล
คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะคือทางเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และวันนี้นอกจากทางผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเรากลับไปดูจังจุดเกิดเหตุเองเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าชาวบ้านอีกท่านหนึ่งคือคุณปัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณปัญญาก็ยืนยันตรงกันเนี่ยนะครับว่าตัวนายคำแหงเองเนี่ยที่เอาจอบตีหัวพี่สะใภ้เนี่ยเป็นคนมีปัญหาทางจิต แล้วไม่ค่อยออกมาพบปะกับผู้คน คือกลายเป็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย เท่ากับว่าเอางี้แล้วใครจะไปเยี่ยมล่ะเพราะตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ยพี่สะใภ้เป็นคนดูแลถูกไหมฮะ
อืม ใช่
แล้วตอนนี้คำแหงดันฆ่าพี่สะใภ้ตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเองรู้ว่าเขามีปัญหาทางจิตแต่ก็ไม่รู้ปมว่าจะไปโกรธแค้นอะไรกันนักหนาถึงขนาดต้องฆ่าพี่สะใภ้ซึ่งมีบุญคุณส่วนทางตำรวจเองเนี่ยผู้กำกับสภ.ท่าวังผาบอกกับทางผู้สื่อข่าวมาว่าจากการตรวจสอบประวัตินายคำแหงได้มีการไปรักษาอาการจิตเวชนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งเข้าเรือนจำเห็นบอกต้องไปให้หมอประเมินสภาพจิตก่อนนะฮะส่วนอดีตเนี่ยเขาเคยโดนจับกุมเรื่องการครอบครองยาเสพติดโดยเบื้องต้นครอบครัวเป็นคนแจ้งเบาะแสมันก็เลยทำให้คำแหงเกิดความระแวงแล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวเป็นคนทำให้เขาถูกติดคุกดังนั้นจุดนี้หรือไม่เมื่อเขาออกมาก็เลยมาก่อเหตุเดี๋ยวมีเสียงของคุณปัญญาด้วยนะฮะเป็นชาวบ้านซึ่งยอมรับว่าคำแหงมีปัญหาเรื่องสภาพจิตมานานแล้ว
พ่อเคยรู้ว่าว่าสองคนนี้เขาผิดหัวกันบ่อย
ก็บ่ฮู้เนอะเราอยู่คนละบ้านเนาะ
อ๋อคนละบ้านกะ
ครับ
ป่อละอัน ไอ้หยังก็ไอ้คำแหงนี่แกแกป่วยจิตกะไว้ใหญ่
ก็ว่าเป็นเดี๋ยวนี้เป็นประสาทแดงแค่ละประสาท
กะอันนี้หมายถึงว่าอ่า
เป็น
ป่อหูได้ว่าเป็นประสาท
ญาติน้องเดียวกันนี้
กะ
สองนั้นมันกินแม่กันไหล
อ๋อแกเป็นเมินละอันน่ะ
เหมือนแล้ว
ประมาณกี่ปีได้
แต่โอ้หลายปีก็
สิบปีถึงก็
โอ้
แล้วแกเคยไปอาละวาดในในบ้านในชุมชนบ่
ก็จะบอกหูเนอแต่เจ้าพี่เรื่องหูเนี่ย
เอออ๋อแต่ก็บอกฮู้อะเนาะ
บอกหู บอกหูได้ระบาด
อ๋อครับคนละบ้าน
ครับ
แล้วแล้วป่อเคยปะแกว่าไอไอไอลำคำไอคำแหงนี่
เมื่อนานๆมันก็ไปบ้านอันนั้นแต่ก็เดี๋ยวนี้มันใครไปแล้ว
อืม กะแกแกเคยมีท่าทีจะแบบบุ๊บป่อเนี่ยป่อวะ
ว่า
มามี
มี
ฮะมี
มีก็
มีอยู่กะ
บ้านคนเขาก็จังไรไล่
ตอนนั้นตอนนั้นเขาเนี่ยอย่างป่อ
อะไรอย่างละมันก็บอกว่าแฮเล็กๆน้อยๆมันก็มันก็ไป
อ่ะ